กลัวบอกแล้วไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วค่ะรอบนี้ไม่กลัว
มา
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
วัดเขาตะแบกค่ะ
โอ้โห หน้าเนียนมากเลยคราวเนี้ย
มีปากแดงไหม
แดงสวยครับดูดิ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
พอแล้วแค่นี้
ตอนนี้อยู่ที่วัดเขาตะแบกนะครับ เดี๋ยวพาไปดู อะไรนะสะพานกระจกเนาะ โอ้ย สวยครับสวย ไปดูพื้นที่วัดเขาเขาตะแบกครับ ว่า บนกระจกสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าทำใหม่ไหมแม่
ใช่เขาทำใหม่ค่ะ
ทำใหม่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
พ่อ
ฮะ
หยุดทุกวันที่สิบหก
จ๊ะ
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ป้ายเหรอ
หยุด หยุด work in หยุดสกายวอล์ก
อ๋อ
มาลม
นะครับ นี่จุด จุดซื้อหมวกซื้อของซื้อ ผ้าผูกโบนะ
โอ้อธิษฐานนะคะถูกขอพรนะคะ
สวยเอา สวยมากสวยมาก นี่จุดเช็คอินเหรอ นี่สวยสวยสวยแล้วพากระจกเนาะ
ไป
นี่ไงอุโมงค์ นานมากแล้วนะไม่ได้มา เห็นไหมตั้งแต่พาลูกมาก็ไม่ได้มาสักทีเลย ผู้สวยมาก ไหน ว้าว
มันถ่ายรูปได้ใช่ไหม
ฮะ
มันถ่ายรูปได้ใช่ไหม
ถ่ายรูปไหมล่ะ
มันแดด
เนี่ย จุดถ่ายรูปครับวัดเขาตะแบก สวยมาก นี่ครับ จุดถ่ายรูป นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณหญิงเขาก่อน คุณหญิงเขาต้องการรูปอ่าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคค่ะไป ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองโมงครึ่งนะครับ โอ้สะพาน ยาวเลยนะ นู่นนะโอ้คนเยอะนะแม่ ว้าว
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วครับที่วัดเขาตะแบก สะพานกระจก ซูมเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวดิ โอ้ไกลไปเนาะ ด้านล่างเป็นอะไรไหมด้านล่างทำอะไรวะ
หล่อค่ะ
หล่อผ้าอยู่ปะเนาะ ตรงด้วย เนี่ย ว้าว เนี่ยเดินอย่างเดียวเลยครับไม่สนใจโลกเลย เย้ วันนี้มาเที่ยวครับมาเที่ยววัด เขาตะแบกว้าว มาใครนะวันนี้ผมมากับหรั่งลูกอีสานอันนี้จะเป็นน้องกุ๊กกิ๊กนะกุ๊กกิ๊กเที่ยววัดครับผมนี่เที่ยววัด ว้าย สู้ไหมวันนี้สู้ไหม
สู้
สู้เต็มที่เลยมาอย่างงี้คิดถึงคิดถึงลูกเนาะ
อืม
พาลูกมาเที่ยวอู้แม่ดวงนี้ดิ อย่างลึกเลยอ่ะ น่าดูดิว้าว อย่างนี้ไม่กลัวตกครับ <laughs> มันดูดดีดูดตึบเลยอ่ะ นี่ ขายเลย
เออ
โอ้ สู้กันไหมครับพี่น้อง <laughs> แดดร้อนนิดนึง แต่เราก็ไม่ย่อท้อ กับวิวสวยๆ บนยอดเขาวัดเขาตะแบก ครับ เราดูกันต่อ โอ้นี่อุโมงค์ไม้ไผ่
อืม
สวยมากสวยมาก
เข้ามาแล้วร่มร่มร่มเย็น
ฮะ ใช่ ดูทางถนนเดินมายาวมากเลยนะ ไป
โอ้ยพอถึงนี้ทำไมหน้ามืด
หน้ามืด <laughs> เอาขึ้นสะพานมาบันไดไหมล่ะ อีกหลายขั้นเลยนะ
แบบเออปวดขา
ห้ามหาอาหารลิง อู้ สูงนะ <laughs> ถูก ยังสูงอ่ะแล้วอุโมงค์ไม้ไผ่ด้วย ว้าวเย็น
หน้ามืดเลยอ่ะ
เขาบอกว่าห้ามอาหารลิง ฮะ
หน้ามืดเลย
หน้ามืดเลยเหรอ ตายแล้วหน้ามืดได้ไงวะ <laughs> เมื่อยครับ อีกระยะทางอีกประมาณ
สองกิโลได้ไหม
สองกิโลโอ้โห เป็นลมพอดีเขาบอกว่า ป้ายเขียนว่าอะไรนะ
ห้าม
มาที่นี่ห้าม ห้ามให้อาหารลิงนะครับ ไป ไปแล้วเดี๋ยวไม่รอเลย อืม สวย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  โอ้ก้อนหินก็สวยนะ ก้อนใหญ่อะ เนาะ โอ้ไปดูนี่ ครับ ดูสิ โอ้โหยอดเขา ฮะ ชัดเจ๋วเลย คุณหนูกิ๊กเดินตามตรงนี้ แม่มีหน่อไม้ด้วยหน่อไม้ทำไหม
แบกไว้ด้วย
ไปถึงยอดเขาจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ นี่จะเป็นจุด ซื้อซื้อยังซื้อตั๋วเรียบร้อยเรียบร้อยซื้อตั๋ว ให้ตัวซื้อตั๋วเลยแล้ว อันนี้จะเป็น บัตรนะครับบัตรขึ้นกระพานกระจก จุดแรกบัตรฮะไปโรกินน้ำแล้วนะ สู้ต่อไปไปเลย
ใส่ถุงเท้าอยู่
ฮะ
ใส่วันนั้นเห็นเขารีวิว
<laughs>
เขามันน่าจะคนเยอะมาไม่เร็วๆเนี้ย
เขาเขา เหรอ
เขารีวิวแบบว่า
อืม
ไม่ไม่ไม่ให้ใส่ถุงเท้าสวม
เขาไม่ให้ส้นสูงส้นสูงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ให้ใส่เลย
เหรอ
ให้เดินถอดรองเท้าเดินเท้าเปล่า
อ๋อ เออเอ้า
เมื่อไม่นานมาเนี้ยเออ
เหรอให้เดินเท้าเปล่าไง
เออเนี่ยเพิ่งจะมี
อ๋อให้เดินเท้าเปล่า ใช่หรือเปล่าเนี่ยเขาใส่ รองเท้าสวมไหม
แล้วเนี่ย
เหรอ อ๋อ อืม อันนี้เป็นที่ดีนะครับ ว้าวนี่เอาดิเดินไปดิเดินไปดิทำไมไม่เดินล่ะโอ้โหเอ้ย เออ เรียกเขาเรียกว่าเขาอย่างคนละคู่ครับ นี่นะจะเป็นรองเท้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขา ปิดฝาไง
ฮะ
ฮะ ฮะ ใส่เท้าไหนเดี๋ยวละนี่ก็ได้
วัดกระจกอะไรที่มีกระจก
ฮะใส่เท้า เขาใส่ยังไงใส่ดูดิ
หมดแล้วเนี่ย
เออ เอาดิ
โอ้นี่ไงมัน
เออ
ไม่ไม่วัดอะไรกระจก แตก เฮ้ยมันเล็กเหรอ
ได้ไหมฮะ ไม่ถูกเบอร์เหรอ ได้อยู่ รองเท้าหัวโปกไง อ่า ได้ไหม นี่นะครับ ว้าว
เออเรื่องจริงนะ
ได้ไหม ว้าวเอาเขาบอกหน่อยไป ไปลุ้นต่อ เออ
เออรถไปจอดนั่นเลยทั้งนั้น นี่ได้ไหม
ไปแล้วครับ ฮะ
แต่แล้วการใส่
อืมอันนี้การกรุณาสวมรองเท้าคุม
ก่อนถึงสะพานกระจก
สองเท้าสู่เท้าเท้ากระจกนะครับนี่จะมีการสวมเห็นไหมครับ คนคุมการใส่ด้านหน้าแล้วก็จะมาคุมด้านหลังเราทั้งสี่ ครบชุดแล้วครับไปกันต่อกันเลย ไป
คงต้องมีสักวันที่เธออาจย้อนคืน
ของของไปครับผมครับ ว้าวเดินเลยนู่นเดินเลยเดินเลย ไม่หลอกเดินเลย นี่ ไม่เคยกลัวบอกแล้วไม่กลัวแล้ว
ที่ใจของฉันยังไม่ลืมยังไม่เหลือเรื่องเดิมๆที่เราสองเคย
สวยมากครับ เนี่ย ครับ
โทรศัพท์มาถ่าย
พ่อพ่อไหน สวยมากเลยเนาะ วิวก็สวยอ่ะ บอกเลยไม่กลัว ไปหานี่เลยมันสวยมากใช่ไหม นะ
เขาทำสะพานกระจกใหม่นะคะรอบเนี้ย
เออ สวยมากเนาะ สะพานกระจก
แต่ก่อน แต่ก่อนจะมีไม้ เหล็กเหรอเหล็ก เหล็กข้าง
อืม อู้ดีมากเลย ฮะ ใช่วันนี้สะพานสวยมากเลย ดูวิวข้างครับด้านหลัง ด้านล่างเนาะ วู้ สวยมากสะพานกระจก ลึกด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ลึก ลึกเลยไหม วู้สูงมาก สวยมากอ่ะ แต่เป็น วิวที่ว่า สูงสูงพอตัวเนาะแต่ก็ไม่ถึงว่าสูงมาก
ใช่ เข้ามาแรกๆทำไมน่ากลัวจัง
อืม แรกก็น่ากลัวอยู่แหละ แต่หลังๆมาก็ไม่กลัวแล้ว เลิกกลัวแล้วครับ
ประกอบตำบักหุ่ง
ใส่
นั่นน่ะ
ประกอบตำบักหุ่ง
เออ
ใส่วะ
นั่นดิ
เฮ้ยอีบ่
เต็มต้นเลย
เฮ้ยแม่นบ่วะ
แม่นเหรอแม่น แม่นประกอบตำบักหุ่ง
เออประกอบประกอบตำบักหุ่งอีหลีวะ เออ อันนี้ก็เป็นองค์พระหลวงพ่อโสธรนะครับองค์ใหญ่ อยู่ที่วัดเขาตะแบก จังหวัดอะไรแม่
ชลบุรีอ่ะ
ชลบุรีเนาะ
ศรีราชาอำเภอศรีราชา
อยู่ศรีราชาโอ้ สูงเอาเรื่องนะความไปสูงอ่ะ สูงอยู่นะครับนี่ไงสะพานกระจกยาว น่าจะสามร้อยเมตรนะ ห้าร้อยเมตร หรือเปล่า
ถึง
ถึงไหม
ห้าร้อย
เออมันสามร้อยห้าร้อยเมตรแหละ ความยาวก็ยาวอยู่ สูงมากสูงมาก กรุณาต่อถุงเท้าคืนใส่ลังนะครับผม นี่ไงใส่ ถอดถุงเท้าถอดถุงเท้า ถอดถุงเท้าคืนใส่ลัง เสร็จแล้วก็คืน
ใคร
ถอดได้ไหม ถุงเท้าคืนใส่รังคืนเจ้าของไป
เดี๋ยวข้าวพร้อมกัน
ต่อเลยครับ อันนี้เราเราข้ามไปเลย ไปเลยคืนแล้วมาคืนบัตรตรงไหนไหม
ไม่คืนแล้วคืนให้เขาแล้ว
อ๋อเหรอไปแล้วเนาะ ไปอันนี้จะเป็นข้ามมันไปแล้วครับข้ามไปแล้วทางออก นี่เป็นองค์พระหลวงพ่อโสธรเดินอ้อมไหม
มีกล้อง
ฮะ ห้ามปีนป่ายนะครับ อ้าว ใช่ป่ะห้ามปีนป่ายป่ะ โดยเด็ดขาดอันตรายมาก
อ้าวปีนขึ้นไป
แม่ดูกล้องนี่ดูกล้องดิดูกล้องดิ กล้องถ่ายรูปแบบ
หยอดเหรียญสิบบาทเท่านั้น
อ๋อเหรอโอเคอย่างพี่ป่านี่เห็นป่ะ
ไม่เห็นหรอก
เออเออเออ นี่องค์หลวงพ่อครับ ไปว้าเย็นมากเลย สวยมากสวยมาก ตรงนี้จุดถ่ายรูปไหมแม่ เนาะ เป็นจุด จุดถ่ายรูปขององค์พระใหญ่มาก นี่นี่นี่
ดูวิว
ฮะ รีวิวเหรอสวัสดีครับ พื้นที่สวยมากเลย นี่เป็นจุดพัก เหรียญ ขอบคุณนะครับ ไปดูดิว้าว วิวสวยมากเลย นะ อ๋อทำไมเห็นแค่หัว วันนี้ อ่าโอ้ ลมแรงลมแรง ลมแรง ฮะ อ๋อองค์หลวงพ่อไงแม่ องค์หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่อยู่ที่วัดเขาตะแบกนะครับ สวยมาก สวยสวยสวยมาก เดี๋ยวเราลงลงทางไหนแม่ ลงตรงบันไดนี่เหรอไปไป ลงบันไดต่อ องค์ใหญ่ถือว่ามารอบนี้เสร็จไวเนาะ
เออ มารอบนั้นยังไม่เสร็จ
เสร็จไว ใช่ใช่โอ้ดูดิใครว่าไม่สวยสวยนะเนี่ย เนี่ยโอ้โห สูงมาก ตอนนี้เป็นบันไดแล้ว ไม่ลื่นนะครับ บันไดเราไม่ลื่น เมื่อก่อนเป็นหิน เมื่อก่อนก็จะมีไอติม ไอติมนะ ไอติมกะทิเนาะ ไอติมกะทิไหนนี่ไอติมกะทิ ไอติมกะทิสด นี่จะเป็นน้ำขายนะครับ มีน้ำขาย มีน้ำจิ
ถามเขาจะหน่อยดิ
สวัสดีครับพี่แม่แมน นี่เป็นน้ำอ้อยนะครับ
จ้าน้ำอ้อยสด
นี่เป็นทางลง โอ้ยนี่เป็นมีราวจับแล้วครับ เมื่อก่อนยังไม่มีราวจับ จะเป็นแค่บันไดธรรมดาเนาะ
ใช่
ตอนนี้เป็นใช่
ไม่มีตรงกลาง
ตอนนี้เป็นราวจับมันว่าลดการอันตรายขึ้นได้เยอะครับ เมื่อก่อนอาจจะลื่น โอ้เฮ้ยแต่ว่าผมว่าพี่ว่ามันไม่ไม่ชันเหมือนเมื่อก่อนนะหนู ใช่ไหม หรือว่าอันอันเดิมอะ
ไม่อันเดิมมันแหละเนี่ยแต่ก็คือเขามีราวจับตรงกลางไงมันก็เลยดูเหมือนไม่ชันไง
อันเดิมเหรอ เหรอ
ดูเหมือนไม่ชัน
<sighs> สุดยอดเลย ถือว่าไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แต่ตอนจะเหนื่อยตอนแค่ตอนเราขึ้นมา
ใช่
ทีเดียว พอตอนเราขึ้นมามันเหมือนว่าใช้แรงเยอะมาก มันเป็นบันไดทางชันไง เราใช้
ไม่ทางลาดทางลาด
การเดิน ทางราชันเนาะ ตอนนี้ก็ชันตอนนี้ก็สูงอยู่นะ สูงเยอะสูงเยอะ ไปไปต่อครับ ให้อีกเก็บครึ่งทางเสร็จจากวัดเขาตะแบกเราไปไหนกันต่อนะครับ
อ่างเก็บน้ำบาง
อ่างเก็บน้ำบางพระนี่อยู่อยู่ส่วนไหนของชลบุรีเนี่ย ฮะ
ตัวเมือง
ตัวเมืองเลยเหรอ
ใช่มันขึ้นมันขึ้นอำเภอบางพระไหม
อำเภอบางพระ
ใช่
อืม
น่าจะอยู่มีหลายบางแสนมี
โอ้
น้ำไม้
แหมหน่อใหญ่อะ <laughs> ฉัน
นี่นี่นอกนี้ด้วยนอกนี้มากกว่าไปนะ
ฮะ เออโผล่แล้วพุทธปิดเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดาวะ ได้พอแกงแล้วเนี่ย ระวังลื่นนะครับ เป็นขี้ตะไคร่เยอะเนี่ย
กีตาเหลือง
ขี้ตะไคร่ <laughs> เอาเรื่อง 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 อืม โอ้ มันก็ยาวอยู่นะเนาะ เพิ่งถึงตอนตอนที่ว่าเราเราเอาลูกไปด้วยนะโหแล้วให้ลูกขึ้นขึ้นขี่หลังลง บอกเลย
เฮ้ยลงมันลงเอง
ขา หาว่าเคียงขี่หลังพ่ออยู่เลย
เหรอ
เออ หลังเนี่ยโอ้ยขานี่ลอยเลยเดินแทบไม่ไหว ขาเบาเลย นี่ถ้าเดินถ้าเดินลงลงตามป่านี่นะคงจะมีแรงมากเลย
ไม่มีแรงหรอก
<laughs> มีแรงไหม
ไม่มีแรงเอ้ยมีแรงแล้วขาลงมีแรง
มีแรง เดี๋ยวมี สบายสบาย ฮ่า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 ยอดไปเลย โอ้โห ถึงแล้วอีกนิดเดียวเร็ว อีกนิดนึง
จีพึ่งดิเดี๋ยวลื่น
ฮะ เดี๋ยวเดิน <laughs> อีกนิดเดียวสุดแล้วเร็ว นี่ไง ถึง เห็นบอกว่าห้ามให้อาหารลิง ยังไม่เห็นลิงสักตัวเลยเนี่ย ไม่รู้อยู่ป่าไหนหมด ทางออกครับทางออก ทางออกตรงไปทางนี้ ตรงไปเลย นู่นตรงไปหารถเราเลย หลังจากเที่ยววัดเขาตะแบกสดก็ไป
อ่างเก็บน้ำบาง
อ่าง อ่างเก็บน้ำบางพระเสร็จแล้วก็จะไปต่อที่ คาเฟ่
ปิดยังยังไม่รู้ไม่ทันนะ
อ๋อ
ทันไหมไม่รู้
อืม
คาอะไรวะ
อาทิตย์นะ
ประดู่ร่มประดู่คาเฟ่
อะไรนะ
ร่มประดู่คาเฟ่
ร่มประดู่คาเฟ่อยู่แถวไหนวะ
ข้างๆกันอ่ะ
<laughs> เออ ก็ เดี๋ยวเราก็จะไปไปที่อ่างเก็บน้ำก่อน เพราะว่าช่วงประมาณสี่โมงห้าโมง น่าจะเป็นเวลาดี เพราะว่าเหมือนว่าพระอาทิตย์กำลังตกแล้วก็เป็นวิววิว
ใช่
บนบนอะไร
บนอ่างเก็บน้ำ
สัน บนอ่างเก็บน้ำใช่ใช่ อาจจะสวยขึ้น อันนี้นะครับอ่ะ นี่นะครับอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
เออ นี่สวย
ไม่แบตเลยเหลือก้อนเดียวเอง
เออ ฮะ
แบตเหลือก้อนเดียว
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ ลงจากยอดเขาเนาะเขาก็สูงนู่น
ขึ้นไปกี่โมงวะ
ขึ้นเราขึ้นไปประมาณบ่ายสองบ่ายสาม บ่ายสองบ่ายสองครึ่งวันครึ่งแหละ
พอดีชั่วโมงหนึ่ง
เออ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปต่อที่อ่างเก็บน้ำเลยครับไปเลย
ขึ้นลง บางพระค่ะ